สวัสดีครับ ทุกวันนี้โชคดีมีผองเพื่อน มีพี่น้องคอยเฝ้าเตือนให้ตระหนัก เพราะผูกพันห่วงใยและความรัก ให้รู้จักถูกผิดชอบชั่วดี เกิดเป็นคนล้วนว่ายวนในกองทุกข์ คำว่าสุขก็มีบ้างอย่างลิบหลี่ สุขแท้ๆดูจะหายากสิ้นดี แค่ได้มีนานๆครั้ง จำฝังใจ ทุกๆคนวนเวียนว่ายในข่ายทุกข์ จนหลงว่านั่นคือสุขที่สมใฝ่ ได้ทุกอย่างได้ตามหวังได้ดังใจ ได้แล้วทุกข์มีโทษภัยได้ภาระ ได้ตำแหน่งก็ได้ความรับผิดชอบ ได้อำนาจใช้ตามกรอบลักษณะ ได้ทรัพย์สินก็มุมมินเม ยากทิ้งละ เป็นภาระต้องดูแลอย่างแน่นอน ยิ่งได้มากก็ทุกข์มากยากวางเฉย ยิ่งได้รับจนคุ้นเคยก็ยิ่งหลอน ตัวตัณหายิ่งส่งผลจนถาวร แม้กินนอนก็ตามหลอนไม่ผ่อนเบา ใครที่ว่ามีสุขไม่ทุกข์ร้อน ให้คิดตอง มองย้อนที่เราเขา ความมั่งมีแม้เขาห่างต่างจากเรา แต่สีสุขเราไม่เท่าที่เขามี ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ เดินทางมาเกินครึ่งชีวิต ทำให้รู้ว่าชีวิตคนเราก็มีเท่านี้นะ ใหม่ๆตามหาเงิน เมื่อมีเงินก็ตามหาเวลา เมื่อมีเวลาก็ตามหาความสุข เมื่อมีความสุขก็ตามหาสุขภาพ ชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แค่มีความสุข ในทุกๆวันก็พอนะจ๊ะ